<coughs> เสียงเป็นไร สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าเท่าไหร่แล้ว สิบห้านาทีนะทุกคน เราตื่นมาตั้งแต่ตีสี่เพื่ออะไรครับเนี่ย แล้วตอนนี้ก็ เราจะมาเปิดประตูบ้านกันนะทุกคน เออ ไม่เปิดดีปะ ไม่เปิดดีกว่าเนาะ ไม่เปิดดีกว่า เราก็จะเดินไปหลังบ้านกัน มา โอ้ มืด มืด มืดหมดเลย นี่ทุกคน เราก็มาเปิดไฟตรงนี้ อ่า ปิดเหลือแค่นี้เดี๋ยวก็ แล้วก็ วันนี้ต้องทำอะไรหลายๆอย่างเลย ขอคิดก่อนเราจะทำอะไรดี อืม อันดับแรกเลยก็เสียบปลั๊กก่อนแล้วกัน โอเค โอเค ติดแล้วเรียบร้อยทุกคน ทำไมไฟมันอยู่ตรงนั้นล่ะ เฮ้ย ตื่นมาก็หิวเลย แต่ไม่กินดีกว่า เพราะมันเช้าอยู่ทุกคน มันเพิ่งตีห้าเองนะ แล้วก็ จะ ทำอะไรดี วันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะ โอเค งั้นผมขอตัวไปทำงานบ้านก่อนนะทุกคน ก็จะต้องไปล้างจานทิ้งขยะแล้วก็ อะไรหลายอย่างนะทุกคน เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะ นี่ครับทุกคนเราก็มาทิ้งขยะเสร็จแล้วนะ โอเค เราก็ไปหาอะไรอื่นทำต่อไปกันเลย นี่นะครับทุกคน แล้วก็ล้างจานเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเสียบปลั๊ก เพื่อที่จะซักผ้าดีกว่า นี่ก็เป็นเวลาเท่าไหร่ละ โอเค ได้อยู่นะครับทุกคน หกโมงก็จะออกไปเดินหรือไปวิ่งสักนิดนึง ก็ยังดี โอเคนะ นี่แล้วก็ มาปั่นผ้า เอาเอานี่ไง เอาแล้วก็ได้ยินเสียงป่ะ โอเคนั่นแหละครับ อ่า นี่ทุกคนเราก็จะไปเดินไปวิ่งกันดีกว่าเนาะ ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็คือช่วงนี้อากาศหนาวนะทุกคนก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะครับ เราจะไปเดินสักแป๊บนึงแล้วเราก็ขอตัวไป ทำงานบ้านต่อดีกว่า อืม ก็ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ ป่าตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วเรา ไปเดินกันดีกว่านะทุกคนโอเคไหม ไปแล้วเจอกันครับ มา แล้วก็ มาเดินกันดีกว่า โอ้เขาเดินมาขายของกันแล้วทุกคน อันนี้ก็คือเป็นถนน สี่เลนนะทุกคนโอเคเราก็จะไปเดินกันดีกว่า ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปตอนเดินนะทุกคนเพราะว่า ก็ฟังเพลงไปด้วยนะทุกคน ไปเราเจอกันครับทุกคนดูบรรยากาศเดี๋ยวคือแบบ มีไฟด้วยโอเค แต่ทำไมบ้านผมไม่มีไฟล่ะ ไม่เป็นไร ได้ยินเสียงอะไรไหม แบบดีมากทุกคนโอเคครับนี่ครับ นี่ก็เป็นเวลา ตีห้าห้าสิบเก้าเราก็ไปเดินมาแล้วก็ไปวิ่งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็จะพยายามทำแบบนี้ให้มันได้ทุกๆวันแล้วกันนะครับ จะไม่บอกว่าทำได้ทุกวันนะ จะบอกว่าจะพยายามทำแบบนี้ ให้มันได้ทุกวันเลยแล้วกันนะ ครับ อืม นี่ครับแล้วก็มาอบไก่ให้น้อง กินไปโรงเรียนนะครับทุกคนนี่เลยน่ายังไม่ได้อบเลย <laughs> มาเตรียมอบกันดีกว่า โอเค แล้วก็มาเสียบปลั๊กๆอยู่ตรง อยู่ตรงนี้โอเค มาเสียบเสียบมาทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมา ก็หมุน อ่าหมุนกันนะ อืมตอนนั้นก็โอเคละ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ